เจนนี่พาเพื่อนๆมาที่ร้านอาคานะคะก็เป็นร้านอีกร้านหนึ่งค่ะที่เจนนี่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆมานะคะก็เมื่อเพื่อนๆมาถึงนะคะเพื่อนๆจะ ต้องเลือกก่อนว่าเป็นบุฟเฟ่ต์แบบไหนนะคะก็จะมีหลากหลายราคามากเลยนะคะก็จะมีทั้งหมดถึงสี่ราคาด้วยเช่นกันนะคะเมื่อเพื่อนๆมาน้องก็จะให้ตัว คิว อาร์ code นะคะเพื่อนๆก็สามารถสแกนตัวนี้นะคะแล้วก็สั่งอาหารได้เลยค่ะเมนูอาหารนะคะที่เราสั่งมานะคะตอนนี้เจนนี่ก็ได้มาแล้วล่ะก็จะมีถาดที่เป็นสีแดงนะคะแล้วก็ถาดที่เป็นสีเหลืองซึ่งสองถาดเนี้ยจะต่างกันคือสีแดงก็จะเป็นหมูนะคะส่วนที่เป็นสีเหลืองก็จะเป็นเมนูที่เป็นเนื้อค่ะวันนี้มีความพิเศษคือมีชีสจ้าชีสก็จะมีแบบเป็นแท่งกับว่า หั่นเล็กกับเป็นแท่งอีกนะเราจะให้ดูหน้าตากันเราจะเอาเนื้อนะคะเนื้อพันเบคอนนะคะที่มีชีสใส่ลงไปแล้วก็เอาเบคอนใส่ไปด้วยกรอบมากใส่เบคอนไปแล้วเราก็ใส่อันนี้น่าจะเป็นอะไรอ่ะเป็นเนื้อลูกเต๋าเฮ้ยมันมันใหญ่มากนะเนี่ยเต๋าใหญ่มากสำหรับเพื่อนๆที่ชอบทานเนื้อนะคะแนะนำเป็นเนื้อลูกเต๋านะคะอันนี้ชิ้นแบบว่าเต็มอิ่มมากเลย ชิ้นใหญ่มากน้ำจิ้มที่นี่นะคะเพื่อนๆสามารถตักได้เลยนะคะก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะอ่าอันนี้น่าจะเป็นน้ำจิ้มอะไรอ่ะเกาหลีเกาหลีเนาะแล้วก็อันนี้คล้ายๆเหมือนน้ำจิ้มสุกี้แล้วก็น้ำจิ้มสีดำๆนะคะของเกาหลีว้าวอันนี้เราเริ่มได้แล้วค่ะชีสเราเริ่มเยิ้มแล้วนะคะมันดีงามมากเลยตรงที่ว่ามันมีชีสอ่ะเหมือนคราวก่อนมารู้สึกไม่มีเมนูนี้นะน่าจะเป็นเมนูใหม่นะคะที่ร้านอาค่านะคะก็มีหลากสาขาเลยค่ะเพื่อนๆอยู่แถวไหนนะคะก็แวะไปทานได้เลยราคาดีงามมากเลยนะคะกินอิ่มมากเพราะว่าเขาบอกว่าเพื่อนๆสามารถทานได้ถึงร้อยนาทีเลยค่ะนี่เบคอนเราใกล้แล้วนะคะใกล้จะเป็นความจริงละที่นี่เขามีผักให้เพื่อนๆทานเยอะนะคะก็วันนี้เจนนี่สั่งเป็นพวกผักคอสมานะคะแล้วก็ผักกาดหอมส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นกุ้งนะคะแล้วก็มีชีสข้างล่างๆนะคะอ๋อเราได้แล้วแหละ น่าทานสุดๆเราจิ้มน้ำจิ้มผสมแล้วกันนะควันออกเลยค่ะ กลิ่นหอมมากเลยหอมมาก อร่อยมาก เรามาลองชีสกันนะคะนี่ชีสเยอะเลยค่ะโอ้ นี่เป็นเพื่อนดูโอ้ชีสเยอะโอเคแล้วเรามาจิ้มน้ำจิ้มตัวนี้แล้วนะคะจิ้มสีน้ำตาลเนี้ยเราไม่แน่ใจชื่อนะคะต้องขอโทษ อืมอร่อย ชีสหนึบมากไม่มีคำไหนที่กัดเข้าไปแล้วไม่สัมผัสชีสเพราะว่ามันคือชีสอันหนาๆผัดด้วยเบคอนเนื้อ อร่อยมาก อันนี้เราเอาหมูลงแล้วนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเบคอนราดด้วยซอสค่ะ ซอสเกาหลีสูตรเฉพาะของทางที่นี่นะคะ โอ้ เบคอนอันใหญ่กว่าเมื่อกี้ค่ะ เบคอนใหญ่มาก อ่า น่าจะเป็นหมูสามชั้นสไลด์นะ สวยมาก อันนี้สวยมาก ราดด้วยซอสค่ะ สวยสวยเลยอ่ะ หั่นสวยงามมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นต่อไปกันค่ะ อันนี้แหละค่ะ สามชั้นโรยงา โอ้ยน่าทานมากกลิ่นหอมจังเลยอ่ะกลิ่นหอมมากอยากให้เพื่อนๆได้ตรงนี้จังเลยอ่ะ คือกลิ่นแบบกลิ่นหอมออกมาเลยอ่ะ ที่นี่นอกจากเป็นเมนูปิ้งย่างนะคะ ในเซ็นเขาก็ยังมีเมนูทานเล่นอื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย ก็อย่างเช่นเจนนี่สั่งนี้มาเฟรนช์ฟรายค่ะ ของทอดอื่นๆก็มีอีกนะคะ หรือว่าจะเป็นของทานเล่นอย่างพวกกิมจิยำสาหร่ายที่นี่ก็มีค่ะ หมูที่เนี่ยนะหรือว่าเนื้อเขาจะหั่นแบบว่าชิ้นแบบสะใจคำมาก ก็ดูสิชิ้นใหญ่มากค่ะเขาถึงมีอุปกรณ์ตัวนี้ให้เราทาน ก็คือเพื่อนเพื่อนเพื่อนย่างเสร็จเพื่อนๆสามารถใช้กรรไกรตัดได้ โอ้ยสุดยอด อ่ะเดี๋ยวเรานี่ขึ้นมาก่อนค่ะ อันนี้เป็นหมูนะคะ เราจะเอาเบคอนลงละ อันนี้เดี๋ยวเราจะลองเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดดูนะคะ ว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่จะรสชาติเป็นแบบไหน ถ้าเพื่อนๆกลัวเลี่ยนนะคะ สามารถทานคู่กับผักได้เลยค่ะ ที่นี่จะมีผักหลากหลายให้เพื่อนๆเลือกด้วยนะคะ อืม อร่อยแบบนะน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะเพื่อนๆสั่งพวกเมนูกุ้งมานี่ยิ่งแซ่บเลย ว้าว บอกแล้วที่นี่ชิ้นใหญ่จุใจมาก ว้าว เขาเรียกว่ากระทะเดือด เดือดจริงๆค่ะ จิ้มดีมาก ดูดิคะ เห็นไขมันไหม น้ำมันอะไหลเลย อันนี้นะคะจะเป็นอุปกรณ์ช่วยของเรา เพราะว่าเนื่องจากเบคอนที่นี่เขาให้จุใจมากชิ้นใหญ่ใหญ่มาก คุ้มมาก ราคาเริ่มต้นแค่แบบว่าสามร้อยนิดๆเองนะคะ ก็เพื่อนๆก็สามารถมาแบบว่าทานหมูได้เต็มที่เลย เรามาดูกันว่าหมูที่เนี่ยฉ่ำขนาดไหน เนี่ยดูดิ มีไขมันติดเลย กัดปุ๊ ไข่มันแตกแบบโป๊ะเลยอะแนะนำสัมภาษณ์ได้แนะนำโป๊ะเลย อันนี้ spicy ละ อันนี้คือหม่าล่าค่ะ เป็น spicy ละ ส่วนถาดสีเหลืองอันนี้นะคะ ก็จะเป็นเนื้อค่ะ อันนี้จะเป็นเนื้อ น่าจะเป็นคล้ายๆเหมือนเนื้อติดมัน ส่วนสุดท้ายนะคะ ที่เจนนี่สั่งมาค่ะ ปลาหมึก พลาดไม่ได้เลยค่ะ อาหารทะเล อันนี้เป็นหมึกกระดองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าตากันก่อนว่าอันไหน สุกแล้วจะหน้าตาแบบไหนนะคะ ที่นี่ปลาหมึกเขาให้เยอะนะในถาดนึงอะค่ะ ส่วนถ้าเป็นหม่าล่ารู้สึกว่าจะมีทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะ แล้วก็ข้างบนก็จะราดด้วยซอสหม่าล่าค่ะ ใครชอบความแบบเผ็ดจัดจ้านห้ามพลาดนะคะ หม่าล่าที่นี่ดูจากสีสันแล้วนะเผ็ดจัดจ้าน แต่ต้องชิมก่อนนะ ชิ้นใหญ่มากทำไมหม่าล่าชิ้นใหญ่อย่างเงี้ยโอ้โหเขาไม่ห่วงของเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเรารอกันแป๊บนึงนะคะ ระหว่างรอเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองมาชิมตัวที่เป็นตัวกิมจิที่นี่กัน กิมจิที่นี่สีสันสวยงามมากเลยค่ะ สีสันดูดีจังเลย อุ้ย เอาไว้เอาไว้ อืมกิมจิอร่อยนะ หอมเขาหมักดีอ่ะบรรยากาศดีมาก ที่เนี่ยเขาจะแบ่งแบบว่าโต๊ะทานแต่ละล็อก จะไม่มาปนกันหรือว่าจะนั่งติดกันเกินไปก็คือล็อกใครล็อกมันแล้วก็จะมีความเป็นส่วนตัว แล้วก็แต่ละโซนนะคะถ้าสมมติว่าเพื่อนๆนั่งติดตัวกระจกก็จะเห็นแบบคนเดินผ่านไปผ่านมา หรือแม้กระทั่งแบบโซนตรงกลางก็มีความเป็นส่วนตัว เพราะว่าเขามีกระจกกั้น private มากที่นี่ดีค่ะ ชอบบรรยากาศดีค่ะ ถ้าเพื่อนๆแบบว่าอยากจะมาสังสรรค์กันระหว่างเพื่อนหรือว่าเป็นครอบครัวที่นี่แนะนำนะคะ คือค่อนข้างที่จะบรรยากาศดีเลย อันนี้เราได้แล้วนะ ตัวหม่าล่า อันนี้เป็นเนื้อค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวปลาหมึกนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทานไอตัว ที่เป็นหม่าล่าก่อน เราอะนะ ไม่แน่ใจว่าเผ็ดขนาดไหนนี่เราตัดตรงที่แบบว่า มีแบบว่าซอสหม่าล่าชัดที่สุดเลยนะ โอ้โห ชิ้นหนามาก ด้วยความที่เป็นหมูหมูติดมันเนี่ยตัดไปเจอมันเยิ้มเลยอะเยิ้มมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาทานแบบว่าตัวหม่าล่ากันนะคะ คือแบบว่า เอาแบบเพียวๆกันนะ เผ็ดปลายลิ้น เนื่องจากว่าหม่าล่ามีความเผ็ดปลายลิ้นอืมเผ็ดปลายลิ้นค่ะสำหรับใส่หม่าล่านะ เจนนี่ก็ว่าโอเคนะ สั่งได้สั่งได้ไม่เผ็ดเกินไป ส่วนอันนี้นะคะ เป็นปลาหมึก น้ำเด้งออกมาเลยส่วนว่าเนื้อเบคอนนะเราลองจิ้มอันนี้ดู ว้าวว้าวมากเดี๋ยวเดี๋ยวดีงามหมูตัวเนี้ยคือดีงามมากนะ คือไม่ใช่แค่เฉพาะแบบว่ารสชาติหม่าล่าที่เขาแบบว่าเต็มเหนียวแล้วนะ คือหมูเขามีความแบบจุยซี่มาก เพราะว่า คือกัดไปนี่คือแบบไขมันโป๊ะออกมา ชอบอ่ะ ชอบตัวไอ้ไขมันโป๊ะนี่แหละดีงามมากเมื่อกี้อ่ะกินเบคอนเนื้อกลิ่นยังติดไปลิ้นอยู่เลยอ่ะ เฮ้ยหอมอ่ะเบคอน เบคอนเนื้อนี่สุดยอดจริง เรากินหม่าล่าอีกรอบหนึ่งนะ เรารู้สึกว่าเพื่อนๆที่สายหม่าล่าต้องชอบ อืมหม่าล่าเขาถึง แล้วก็เนื้อเขาอะให้ชิ้นใหญ่จุใจมาก อร่อยมากอร่อยมากวันนี้นะคะเจนนี่ก็ดีใจนะคะพาเพื่อนๆมาทานที่อาคาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็รอบนี้มีความพิเศษกว่ารอบอื่นๆนะคะ คือรอบนี้นะคะมีตัวนี้ด้วย มีชีสดีเลย เพื่อนๆนะคะ ชอบสายชีสนะคะ แล้วก็ชอบหม่าล่านะคะ แนะนำเลยค่ะว่าต้องมาทานที่นี่นะคะ รับรองว่าคุ้มค่ากับการมาทาน แล้วก็คุ้มค่ากับเงินที่เพื่อนๆเสียไปด้วยนะคะ เพราะว่าที่นี่ราคาเริ่มต้นแค่สามร้อยนิดๆเองค่ะ รับรองว่าเพื่อนๆต้องชอบแบบที่เจนนี่ชอบแน่ๆเลยนะคะ วันนี้เจนนี่ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ